และตอนนี้เราถึงร้านแล้ว และบรรยากาศข้างหลังดีมากๆเลยน้องหลงดูสิ
ครับ สวยมาก
ร้านไม่ไกลจากบ้านน้องหลงเท่าใด เดี๋ยวเราจะพาแม่น้องหลงเข้าไปด้านใน
ไปครับ
น้องหลงเป็นผู้สั่งให้แม่แล้วกัน เราก็สั่งไม่ค่อยเป็น
ได้ เดินลงไปกันเลย เดี๋ยวจะดอมหมด ก็คือว่าตอนนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวก็ได้มาแล้วนะ นี่ก็จะ อ่ะ ท่านหญิงเพชร ของท่านหญิงเพชรใส่หมูแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากินตรงไม่มีหมูแล้วกัน เกรงใจเขาเหมือนกัน
อ๋อ สิ อ๋อ จ้ะ บอกไม่ให้ทานแล้ว
โอ้ น่ากินยิ่งนะ เดี๋ยวตั้งกล้องตรงนี้ก็ได้ แล้วเรามากินกัน
เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ
สวัสดี เราหญิงเพชรเอง และนี่เป็นคลิปต่อของเราเอง เรากำลังจะพาแม่น้องหลงไปกินก๋วยเตี๋ยว มิไกลเท่าใด เดี๋ยวเราจะไปทางด้านนู้นให้น้องหลงเป็นผู้และขี่รถ น้องหลงขี่รถเป็นแล้วนะ แต่ก็มิคล่องเท่าใด แต่ก็น่าจะขี่ได้ มิไกลเท่าใด ไป เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
ไป
โอ้ งามมาก และใส่ชุดเยี่ยงนี้สวย สวย เราชอบ
ได้ลูกอีกเดี๋ยวมันสูงเหรอ แล้วเลยเอาไปดีกว่าหมอ โอ้ น้องแกกี่เกีย
มันนี่คือกูกำเนิดเดี๋ยวคือเดียวมา
เกีย
นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยหรือไม่น้องหลง ที่น้องหลงพาและแม่ไปกินข้าวและด้านนอก
ใช่ แล้วทีนี้ผมก็จะมาซื้ออาหารแล้วมากินข้าวกับแม่บ้าง
โอ้ และหมาตัวนี้เหมือนหมียิ่งนัก จะกัดหรือไม่ เขายังแลดูแข็งแรงอยู่เลยนะน้องหลง
ใช่
เดินเก่งยิ่งนัก ขึ้นไปหาของบนภูเขาก็ไกลแข็งแรงยิ่งนัก
โอ้ยน้องหมาเยอะยัง
น้องหลงแล้วพม่าอยู่ไกลหรือไม่
ไม่อะ
ที่แม่น้องหลงเดินออกมาอยู่ไกลหรือไม่
เดะเขาอีกฝั่งนู้นนะขลัก
ฝั่งนู้นเด้อ
ขลักอีกฝั่ง
ได้แค่เนาะได้เพ่เหรอ
ไปงั้นเดี๋ยวเราจะไปเจอแล้วกันอีกทีที่ร้านข้าวเลย
ได้ครับ
ไปและตอนนี้เราถึงร้านแล้ว และบรรยากาศข้างหลังดีมากๆเลยน้องหลงดูสิ
ครับสวยมากเลย
ร้านไม่ไกลจากบ้านน้องหลงเท่าใด เดี๋ยวเราจะพาแม่น้องหลงเข้าไปด้านใน
ไปครับ
น้องหลงเป็นผู้สั่งให้แม่แล้วกัน เราก็สั่งไม่ค่อยเป็น
ได้ เดินเดินลงไปกันเลยเดี๋ยวจะดอมหมด ผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะเดี๋ยวขอตั้งกล้องเดี๋ยวผมไปสั่งให้แม่ผมก่อนนะครับ
น้องหลงก็มาสั่งของน้องหลงด้วย
โอเคครับผมก็คือวันระหว่างรอเนี่ยแล้วก็
น้องหลงสั่งเป็นสิ่งใด
สั่งให้แม่เป็นน้ำตกครับ
อ๋ออันนั้นอะไรมันโดนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่และสาย
อ๋อ
ที่ห้อยน่าจะโดนน้ำตกของเราจะเป็นเส้นเล็กแห้ง
อืม
แต่มิใส่หมู
ไม่ใส่นะใช่
เดี๋ยวเรารอก๋วยเตี๋ยวกันก่อน
เราก็นั่งรอก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะ
อันนี้ของน้องหลงด้วย
ใช่
คือสิ่งใด
คือกากหมู
อ๋อ
ใช่เอาที่ชูมาเอาที่ก็คือบรรยากาศวันนี้ก็คือร้อนมากๆเลย
แต่ก็จะมีฝนอยู่นะ
ใช่เหมือนฝนก็จะมา
ใช่ใช่โปรยโปรยลงมาหน่อย
ระวังรอก่อน
ๆแล้วแม่น้องหลงดูเกรงเกรง
ก็คือว่าตอนนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวก็ได้มาแล้วนะ นี่ก็จะอ่ะท่านหญิงเพชรของท่านหญิงเพชรใส่หมูแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินตรงไม่มีหมูแล้วกัน เกรงใจเขาเหมือนกัน
ได้ได้
ไม่เป็นไร
อ๋ออ๋ออ๋อสิอ๋อจ้ะ บอกไม่ให้ทานแล้ว
โอ้น่ากินยิ่งนะ เดี๋ยวเราตั้งกล้องตรงนี้ก็ได้แล้วเรามากินกัน
ได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ ไป
น้ำซุปอะไร
เอาเอา
แสดงว่าเขาดูเป็นแน่
ได้ครับ
แหละ วันดาออกมา
อ๋อเหรอเนี่ย ดี
วันนี้น้องหลงบอกว่าจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเรา นานๆเราจะได้ยินคำนี้จากน้องหลงหนึ่งครั้ง เดี๋ยวเราให้ดูของเรา นี่เอาตอนครึ่งไว้
เอาเลยเหรอ ก็บอกว่า
กินเยอะๆนะ
อร่อย
<laughs> เพิ่งจะได้ เราได้ยินว่าน้องหลงพูดภาษาไทยด้วย
เขาพูดให้บางคำ
อ๋อดี เดี๋ยวเราขอ
ทานกันก่อนนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปกันเลย ก็ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทานก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จแล้วนะครับพี่ๆ อ๋อ น้องเบลอะ เบลมา ก็เดี๋ยวกูไปซื้อเนาะ
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะ แต่เราไม่ขอเดินไปส่ง
เดี๋ยว
มันไกล ได้ เดี๋ยวน้องหลงไปส่ง เดี๋ยวเรารอ อันนี้เก็บไว้ค่ายา
เดี๋ยวนาทีจะขึ้นวะ ดีวะ
เดี๋ยวไว้คราวหน้าจะพาน้องหลงมาเที่ยวหาใหม่นะ
เดี๋ยวจีบไว้ให้หาไปส่งเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปส่งแม่ผมก่อนนะพี่ๆ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะพี่ๆ นะ มาเอาออกมา เออ ไป ไป
แม่น้องหลงเดินกลับแล้ว ไป เดี๋ยวน้องหลงจะเป็นผู้ขี่รถกลับ เราซื้อสิ่งนี้ไปฝากแฟรงค์ด้วย นี่แฟรงค์ชอบกิน เราเลยซื้อไปฝากเขา เดี๋ยวเรา
จะไปส่งกันแม่
จะเดิน แม่บอกไม่ต้องไปหรือ
ใช่
อ๋อ ขอ <laughs> ได้ ได้ งั้นเรากลับกันเถอะ ไป น้องหลงไป